งงยังไม่ได้เปิดคลิปเลย สวัสดีครับผมพลพลเองนะครับผม งงว่าทำไมวันนี้ถึงแต่งตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับผมไปที่ หัวหินนะก็จะเป็นพูลวิลล่าผมจำไม่ได้หรอกว่าชื่ออะไรเพื่อนจองมาเลย ก็เดี๋ยว เราจะไปหาเพื่อนอีกคนนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันก่อนเจอกัน ตอนนี้ถึงร้านแล้วครับผมซึ่งแล้วก็มาเจอเพื่อนแล้วนะครับเพื่อนของเราคือ ใครอยากรู้ป่ะ
ไม่ต้องรู้
<laughs> นี่คือสีหน้าของเพื่อนเรานะครับ
พอแล้วพอแล้วอย่าถ่ายเยอะ
ชื่ออะไรครับ
ไม่บอกไม่บอก
เอ้า เร็ว
ฝ่ายกราฟิกวะ
<laughs> ที่เราสั่งมาก็เป็นเกาเหลาเลือดหมูนะครับร้านนี้ชื่อร้านว่า สุธารสนั่นเอง
ขอเก่า
เมื่อกี้เจอเพื่อนไปแล้วคนหนึ่งใช่ไหมทีนี้มาครบยังไม่ครบนะครับเหลืออีก2คนมีคนหนึ่ง3อ่ะ
เออ
อ๋อมีคนหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจอที่ปิ่นเกล้าฮะ
คนหนึ่งที่ปิ่นเกล้าอีกสองคนที่เพชรไง
อ๋อเพชรบุรีเฮ้ยยังไม่ได้แนะนำตัวเลยชื่ออะไรครับ
พี่เปรมครับ
<laughs> ที่เหลือ คนนั้นน่าจะคุ้นเคยนะครับ แม็กนะครับแล้วก็หลังสุด ตัวลงชื่ออะไรอะเราอะ
เดี๋ยวก็รู้
เอ้า ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
เดินไปเดิน
ชื่ออะไรครับพี่
ตัดออกตัดออก ชื่อไตเติ้ลครับ
ชื่อไตเติ้ลครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สายใต้ใหม่นะครับก็คือ <coughs> สไตล์เด็กหอนะครับเราจะไปเที่ยวแบบว่านั่งรถบขส.ไปลง
ตัดไม่ได้ใช้หรอก
ที่หัวหิน นั่นแหละเจอกัน ถึงสายใต้ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อตั๋วรถตู้ กับเพื่อนๆนะ แล้วก็ดูเหมือนแล้วจะมีคนตกรถ1คนนะฮะ อาจจะไม่ตกแต่ว่ามาสายนั่นคือเพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยว ค่อยไปเจอเพชรกัน
ยังไม่มาเลย กันนะ เป็นไงมาเรา
ทำไมมาสายอะครับ
อยู่
กูนั่งด้วยได้ป่ะ
เจอ
ไม่ได้
ทำไมมาสายครับ
มีตู่ก็นั่งเลย
ทำไมมาสายอะครับ
เหี้ยโคตรร้อนเลยสัตว์
แม่งไม่ตอบคำถามเลย
ไม่รู้เขียวอะแล้วแม่ง
คุยกันไม่รู้เรื่องอะ
괜찮아요.
เดี๋ยวไปเจอกันที่หัวหิน
One eternity later.
ในที่สุดเราก็ถึงหัวหินแล้วครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างชื่ออะไรนะ
มาร์เก็ตวิลเลจ
Market Village นะครับ เรามาลองท้องกันนะครับ ครบแล้ว
ไม่รออะไร
กินแล้วไม่ลองท้องแล้ว เดี๋ยว plan ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านที่เราจองไว้นะครับ สรุปเปลี่ยนแผนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันก่อน คาเฟ่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับเป็นการเที่ยวที่แบบ no plan มากทุกคน ใช่ไหม
มีแต่เหมือนไม่มี
เดี๋ยวเจอกันที่ร้านดีกว่า เพิ่งเริ่มทริปบอกเลยว่า
งง
งง ตอนนี้แบบวุ่นวายมาก เมื่อกี้เราจะไปคาเฟ่อีกร้านหนึ่งแต่
ไม่ได้บอกว่าที่ไหนตอนแรก
ไม่ได้คุยกันว่าแบบ
ก็
จะไป คาเฟ่ไหน
no plan นะ
ใช่ no plan จริง ตอนนี้เราเปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนไปอีกคาเฟ่หนึ่งตรงเขาตะเกียบ ชื่อว่าสกู๊ปนะครับ
ไปปีนเขาปะ
เป็นเขาอ่ะ
ปีนเขา
อะเดี๋ยวไปดิ
เห็นทะเล
เฮ้ย ฮัลโหล วู้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
แสบตาวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เขาตะเกียบ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขากระเตียบ เฮ้ย เขาตะเกียบ เฮ้ย อย่าถูกแล้วนะฮะ จะไปที่คาเฟ่ชื่อว่าสกู๊ปนะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนู่น ไหนวะ เดี๋ยวซูมให้ดู นะฮะ อันนี้พระพุทธรูปปางอะไรวะ
ทางหวานห้ามญาติ ห้ามไปหมด
ไม่ใช่ปางเฮ้ยอยาไม่เอาเฮ้ยอยา โอ้ย เรียบร้อยเละละ สรุปก็คือเรามาถึงคาเฟ่แต่เราไม่ได้กินอะไรนะครับ เพราะว่าคนเยอะมาก คนเยอะมากแล้วก็แบบน่าจะนานอ่ะ กว่าจะแบบกินเสร็จก็เลยเปลี่ยนแผนไป เที่ยวที่อื่นต่อนะฮะ
สาตอนรุ่งอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปบ้านพักนะครับ แต่ คุณดูเมฆดิแบบมืด โอ้ my god
ไม่เป็นไรเข้าบ้านนะ
เละแน่นอน ตอนนี้เราก็มาถึงพูลวิลล่าแล้วนะครับ วู้ พูลวิลโอ้โหพูลวิลล่า เมฆแบบว่าครึ้มมาเลยอะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับ เพชร พังเหรอ <laughs> นี่ครับ อู้งานนะฮะเพื่อน ยกน้ำแช่ตู้เย็น นี่คือห้องนอนผมเองนะครับ เตียงของผมนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันก่อนว่าแบบเป็นไงบ้าง โหโคตรกว้างอ่ะอันดี แต่ว่า อยู่ได้10 คนเลย
ว้าว
เริ่มต้นทริปได้ดี ฝนตกเป็นที่เรียบร้อย
นานมากอ่ะ
เฮ้ย ลงปะเนี่ย
อุ้ย
เอ้ยนึกว่าจะแบบส้มจ่อแทงไม่ลงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลน
何？
สรุปคือเราเข้าบ้านตั้งแต่บ่ายใช่ปะ ตอนแรกจะออกไป เที่ยวใช่ปะแม่ง จะออกไปเที่ยวแต่ว่าฝนตกก็คือเราต้องรอฝนตกแล้วเดี๋ยว คืนนี้เราจะไปตลาดโต้รุ่งกันนะฮะถ้าฝนหยุด จะโดนลิขสิทธิ์แบบวะเพลงแบบ แล้วเราก็แทงพูยาวเลยครับ ไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ เห็นเรามาพูลวิลล่าอย่างนี้เนี่ยมื้อเย็นก็ต้องหรูหราหน่อยนะฮะนั่นก็คือ โบโลนาเซเว่นนะครับ มึงเปิดเตาทิ้งไว้อะด้านในอะ ร้อนอะ
ร้อนอยู่แล้ว
ฝั่งขวา
จริงๆมันจะมีแสงขึ้นมาเลยเพื่อน
มันร้อนจริง แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย มื้อหรูอย่างนี้มาม่า <laughs> มาเที่ยวกินมาม่า แต่ว่าก็ด้วย in case ด้วยว่าฝนตกนะครับก็ มาม่าไปทุกคน โฟกัส เฮ้ยสีเขียวไหม
เอาเขียวสีเขียวจะจ่อ
ทำไมกูไม่ชอบสีเขียวนะวะ
ระวังไฟ
ไฟเป็นไรมั้ย นี่คอนเทนต์
เดี๋ยวใส่กล้องละ
ร้อย ว้าเลยแล้วกัน
ไม่ใช่
โคตรขี้โม้
เอาอะไรมาลงวะ
ลงบนมึงมั่นใจตัวเองก่อน เฮ้ยสวย
เนี่ยไม่อยากได้ moment แบบเมื่อกี้แบบ
โอ้ย
สวบเลย
สวบเลยจริง ได้เลยดิ
ลูกขาวลูกขาวสวบเลย มึงไม่เฮกันเหรอวะ
อะไร
ไม่เอานะแทงลูกแปดเรื่อยๆจนแพ้ไอ้เหี้ย
ไม่เอาเหมือนกัน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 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 โอ้นี่คือเขาปิดไปแล้วหรือว่าฝนตกเขาเลยไม่เปิด
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ห้ามเปิด
ตอนนี้เรา
ต้องถ่ายซ้ายขวาตรงนู้นสวยกว่านะ หันฝั่งนู้นสวยกว่า
โอเค ตอนนี้เราอยู่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับผม เดี๋ยวเราจะ
ซ้ายแล้ววนกลับมา
ไปหาของกินกันนะฮะ ยามดึก นี่ร้านแรกที่เรามาวันนี้โชคดีมากเพราะว่าฝนตกคนน้อยนะครับ เราก็เลยมากินเครป ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ชื่อร้าน
72เครปนะครับ72เครป เดี๋ยวรอกินโดนกันหมด ผมสั่งเป็นวานิลาเอ้ยอะไรวะวานิลาฝอยทองนะครับจะล่วง
ไม่มีไฟเลยขอไฟหน่อย
อร่อยมาก วันนี้ก็ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะนอน ปิดไฟนอนไป สวัสดีเช้าวันที่2ครับ
47
เอ้ยมันมี Netflix ด้วยเหรอเอ้ยอะไรนี่
โมโนแม็ก
วันนี้ <coughs> เรายังไม่รู้แผนเลยนะครับว่าจะไปไหนครับเพื่อนก็ยัง ไม่ตื่น
ปลุกเลยปลุกเลย
ตื่นได้แล้วเด็กๆ เชี่ยเกินไป วันนี้แดดแรงมากครับทุกคน สระน้ำที่ไม่ได้เล่นเพราะว่า มันดูแบบไม่สะอาดเลย ก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ แล้วก็ ออกมาทำไมเนี่ยร้อน ที่นี่มีดาดฟ้าด้วยนะครับบนบ้าน แล้วผมออกมาตอนเที่ยงพอดีเลย เดือดเดือด ร้อนวะ
โดน
Day 2
ไปตากแดดถ่ายรูปไป
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ เราจะพาทุกคนมากิน ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดในหัวหินนะครับผม เดี๋ยวเป็นร้านอะไร เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู เมนูเด็ดเจ้านี้นะครับ ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นทะเลนะฮะแล้วก็มีทั้งทะเลทั้งหมูเดี๋ยวเราลองชิมทะเลก่อน เดี๋ยวเราจะจัดหมูด้วยถ้วยหนึ่งรีวิวหน่อยครับ
ดี
เนื้อแบบว่าเขาเรียกว่าอาหารทะเลแบบ
แบบว่าเด้งแบบว่าเด้งเลย
สดไหม เด้งเลย
สดมาก
สดขนาดไหนครับ
สดจนมันลุกขึ้นมาต่อยอ่ะ
โอ้โห หมดไปชามแรกนะครับ เรามาต่อชามสอง <laughs> เบิร์นทุกคนเลย
ของดี
แบบว่า ของดีนะครับเฮียเก็บไว้เถอะ
ของมันมีเยอะแล้ว
แบบขึ้นจากเรือ ก็อยู่กรุงเทพแล้วแบบไอ้เหี้ยพวกนี้แม่ง
มันมีไอ้นี่อันนึงอ่ะมันมีกุ้งตัวใหญ่
หนึ่งสอง ถอดแมสไหมถอดแมสไหม
แห้ง
หมดเลย
สับสองให้เนี่ย
หนึ่งสอง ทุกคนยีหนึ่งสองยี ไป
อยากเหลือเกิน
จากเมื่อวานที่เรานกคาเฟ่นะครับ เพราะว่าคนเยอะหวังว่าวันนี้จะคนไม่เยอะนะครับ คาเฟ่ที่เรามาวันนี้ชื่อร้านว่า ยูเรกานะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่าเป็นไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะครับ ร้านยูเรกานั่นเองนะฮะ อยู่กับเพื่อนๆของเรา โอเค บรรยากาศในร้านก็คือแบบชิลมาก เดี๋ยวมีด้านนอกด้วย เดี๋ยวจะพาออกไปดูว่า ด้านนอกแบบ มุมถ่ายรูปอะไรเยอะ เยอะมากเลย รอติดตาม เมนูที่ผมสั่งนะครับ เป็น ลาเต้ไข่เค็มนะฮะด้านบนเหมือนจะเป็นฟองไข่เค็มนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นทองหยิบมั้งไอ้สีทองทองเนี่ย เดี๋ยวลองชิมกันว่าแบบรสชาติโอเคเปล่าครับ
กินอะไร ตรงปะต้องคนก่อนปะคน
เออคนด้วยเหรอ
เนี่ยมันแยกชั้นอยู่อ่ะ
<coughs> หวานเลย
หวานนมอยู่ข้างล่าง
อร่อยเลยอร่อยเลย ลองฝอยทองกัน เอ้ยทองหยิบ แล้วกินยังไงวะเนี่ยจมไปแล้วอะ
เพื่อ ความพยายามอยู่ที่ไหน
พยายามอยู่ไหนไม่รู้
สู้ๆคน ก็พยายามต่อไป
<laughs> ช่างแม่งครับ เราพาเดินออกมาดูด้านนอกนะครับว่าแบบมีมุมไหนน่าถ่ายรูปบ้างแต่คุณเห็นด้านหลังผมไหมครับ ดูเมฆดิแบบ <laughs> มาผิดฤดูอ่ะแบบว่ามาฤดูฝนเลยอ่ะ เนี่ยก็จะมีแบบว่าป้ายที่เขาถ่ายกันเนี่ยครับใช่ปะเห็นปะนี่ยูเรกา แล้วก็มีแบบเหมือนจะเป็นเต็นท์เขาเรียกว่าอะไรวะกระโจมปะ ใช่ไหมแล้วก็จะมีรถบ้านโคตรเจ๋งอ่ะ ดี
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้น ฝนมาแล้ว ฝนเปียกแล้วเปียกอีกแล้ว โอ้ เละ เดี๋ยวกลับไปนั่งในร้านเหมือนเดิม แล้วก็มาแวะซื้อของนะครับกลับเข้าที่พักกันครับก็คือซื้อคือแยกไปซื้อกับเพื่อนเพื่อนก็จะไปซื้อเป็นพวกหมู ไก่นะครับแต่ว่าเราแยกมาซื้ออาหารทะเลกันนะฮะเดี๋ยวจะไปเลือกกันว่า จะซื้ออะไรไป <laughs> จะไปดูกันว่าจะซื้ออะไรไปกินบ้าง เราก็จะต้องใช้ skill พ่อบ้านในการ <laughs> ซื้ออาหารทะเลนะครับ
ซึ่งมีไหม
<laughs> ไม่มี ใช้ sense นะครับไม่ก็เดี๋ยวเราจะถามเขากันว่าพี่สดเปล่าครับแบบว่าสดขนาดไหนอะไรเงี้ยถ้าเขาตอบว่าสดพอตัวก็ชกเลย <laughs> อะไร
จ้าซื้อส่วนลดได้เลยค่ะ
ตรงโซนที่เรามาเดินเป็นโซนเขาเรียกว่า ทางขึ้นเขาตะเกียบใช่ปะใช่ก็
เป็นหมู่บ้านชาวประมง
ข้างๆก็จะแบบว่า ขายเป็นอาหารทะเลสดหมดแทบจะแบบ ขนาบข้างอ่ะสองข้างก็คือเป็นร้านแบบเหมือนแข่งกันขายอ่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่าสดอ่ะ
โอ้ยก็ถามแม่ค้าอะไรยังไม่จบอีกเหรอ
อ๋อพอแล้วพอแล้ว
ถ้าซื้อก็เลยรู้เลยนะว่าสดแน่นอนเพราะว่ายังไม่ตายเลย นี่
ถ้าดูผ่านๆไม่ต้องดู
เราซื้อมาแล้วนะครับอาหารทะเลที่ซื้อไปมีอะไรบ้างนะอันนี้
มีกุ้งกับ
กุ้งกั้งกุ้งอะไร
อะไร
แล้วก็หมึกนะครับหมึกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวที่จะไปซื้อเพิ่มก็คืออาจจะเป็น ซื้ออะไรเพิ่มวะ หอยเชลล์
หอยยังไม่มีหอยเลย
หอยเดี๋ยวเราไปซื้อหอยกันครับผม กลับมาถึงบ้านพักแล้วครับผมเดี๋ยวเราต้องเตรียมของนะฮะ แล้วก็ ก่อนจะย่างนู่นนี่นั่น เยอะเลยบอกเลยว่า วุ่นวายแน่นอน โคตรวุ่นวาย
สั่งได้
เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ ใช่ตายแล้ว ขั้นตอนนะขั้นตอนการเตรียมอาหาร
เอาอะไรถอด
แล้วก็ความวุ่นวายนี้
นี่มึงเช็ดเสร็จแล้วเหรอ
ยังเฮ้ย โถ่เอ้ย
ขอ ผ่านๆเฉยๆแล้วเดี๋ยวเกลือแล้วค่อยล้างรอบ
ก็คือ วุ่นวายมาก จะเผาบ้านแล้วตอนนี้ เออ เฮ้ย ไฟแรงไฟแรง เดี๋ยวเรามา test รสชาติกันนะครับว่ากินได้หรือเปล่า เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย นี่ โคตรอร่อย โอ้ยหอยเชลล์
ว้าว
วันนี้วันที่3นะครับ เรากลับแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม